สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นเอกเรื่องเที่ยวครับทริปนี้เรามาเส้น ขอนแก่นน้ำหนาวกันนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนนี้เรากำลังแวะจุดเช็คอินจุดที่หนึ่งก็คือไร่พุทธรักษานะครับ อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอภูผาม่าน เลยจาก อำเภอคอนสารมาประมาณ 12 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวร้านอาหารไร่พุทธรักษาซึ่งเปิดใหม่กันนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ กาแฟสด100 เมตรครับไร่ตรงมอไซค์นะครับ คนเยอะอยู่นะนี่
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
สวยนะครับมาถึงแล้วครับเพื่อนๆครับ จอดตรงนี้ขวามือครับ โอ้ร้านสวยมากครับ
ร้านไร่พุทธรักษาอาหารและเครื่องดื่มครับ เมื่อพวกเราเดินเข้ามาในร้านแล้วนะครับ รู้สึกว่าลมเย็นพัดผ่านมาจากทุ่งนาด้านหน้าทำให้เราผ่อนคลายสดชื่นกับบรรยากาศที่อยู่ด้านหน้าครับ กับการตกแต่งพื้นที่ซุ้มนั่งนะครับ ติดกับแปลงสตรอเบอรี่ สะพานไม้ที่เชื่อมต่อจากร้านไปยังซุ้ม เดี๋ยวเราไปชมเมนูอาหารแนะนำจากทางร้านกันครับ สำหรับช่องทางชำระเงินนะครับ สามารถโอนจ่ายได้นะครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับกุ๊กแอล สวัสดีครับทุกคน จำได้ไหมดิ
ได้
อ้วนขึ้นตั้งเยอะอะไรผอมลงอะไร
ห้องปรับอากาศมุมสวยๆนะครับ นั่งชมวิวกัน เมนูสังหารมาทานกันนะครับ ไวเหมือนนะครับ หมดเรียบร้อย อาหารอร่อยดีนะครับเพื่อนๆ ก็ขอแนะนำนะครับ ร้านเปิดทุกวัน 8:30 น.ถึง 17:30 น.ครับ เราสามารถค้นหาในแผนที่นำทางได้เพียงคีย์ชื่อร้านนะครับ
มาจากอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ร้านไร่พุทธรักษาต้องตรงไปนะครับเพื่อนๆอำเภอน้ำหนาวนะครับไม่ใช่อุทยาน
ซ้าย
เลี้ยวซ้าย เข้าอำเภอน้ำหนาว ไม่ใช่อุทยานน้ำหนาวนะครับ อำเภอน้ำหนาว
500หรอ ซ้ายเลย
ถึงแล้วนะครับไร่เอมอรครับเพื่อนๆ
เมีย
ครับ ป้ายห้วยย่าเครือ แล้วก็ขวามือเลยนะครับต้องระวังนิดนึงรถหน้ารถหลัง เย้
ต้นไม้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 นี่ค่อยนี่
บ้านไร่เอมอรภูวิวโฮมสเตย์ครับตั้งอยู่ในเขตอำเภอน้ำหนาว พื้นที่ไร่อยู่สูง 835 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ซึ่งทำให้อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีครับ และในฤดูหนาวจะมีอุณหภูมิต่ำกว่า 10 องศา วิวที่อยู่ด้านทิศเหนือก็คือภูหอนะครับ หรือฟูจิเมืองไทย สำหรับวิวทางด้านทิศตะวันออกก็จะเห็นยอดเขาภูกระดึงจังหวัดเลยครับ บริเวณจอดรถนะครับสะดวกสบายที่พักไม่ต้อง ยกสัมภาระไกลนะครับ บริเวณนี้ยังสามารถทำกิจกรรมปิ้งย่างเมนูที่เราชอบได้ด้วยนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่พักไร่เอมอรภูวิว แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู กระโจม2กันนะครับที่เรา จองไว้นะครับ ตอนนี้เรามามีสมาชิกเจ้าใบหม่อนใบบัวแล้วก็ เจ้าพลอยนะครับ3ตัว บริเวณของกระโจมก็ มีพื้นที่นะครับสำหรับการ พักผ่อน โต๊ะสำหรับ ทำอาหารนะครับ เทอร์เลส เป็นตัว L นะครับ สำหรับวิวด้านหน้าของกระโจมนะครับ อันนี้ก็คือ กระโจม ไปดูข้างในกันครับ
ข้างในก็เป็นแอร์นะครับ มีตู้เย็นขนาดเล็ก โทรทัศน์ขนาด 21 นิ้ว มีไฟฟ้า มีโซฟาเรียบร้อย นะครับ อันนี้อยู่ในราคาประมาณ 1,800 บาทนะครับ ด้านนอกก็มีราวตากผ้าให้นะครับ สำหรับกระโจมก็จะมี2หลังนะครับสำหรับไร่เอมอร กระโจม1และกระโจม2สำหรับโดมข้างบนนะครับ ก็มีทั้งหมด5โดมนะครับ เราออกมาซื้ออาหารเพื่อที่จะแคมปิ้งกันคืนนี้นะครับ เสน่ห์ของตลาดแห่งนี้ก็คือรถพุ่มพวงนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งผักเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ขนมพริกน้ำปลากระเทียมหอมแดงก็มี ไว้ให้ครบนะครับแถมคนขับคนขายคนเก็บเงินก็คนเดียวกันนะครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะอาหารสดเป็นสินค้าที่มีคุณภาพไม่แพ้ห้างเลยนะครับ มันคงเป็นเสน่ห์ของน้ำหนาวอีกหนึ่งอย่างของผมก็ว่าได้ครับ มีหมดนะครับ น้ำปลา น้ำตาล รสดีผงชูรส โอ้โหพะโล้ วุ้นเส้น
ใบกะเพราก็มี
โอ้โห ครบเลยครับ
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
บอจ้ะเอาอันขึ้นช่าย เห็นมันใบมันงามดี
มีแหนมด้วยนะครับ
เอาไหมจะกินไหมล่ะ
แหนมก็มี เบทากุงครับเพื่อนๆ และอีกหนึ่งร้านซุปเปอร์สโตร์ราคาถูกสุดของน้ำหนาวนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าวังน้ำหนาว ซึ่งเราขอแนะนำนะครับ เรากลับมาที่ไร่เอมอรครับ เพื่อเตรียมอาหารมื้อเย็นกันนะครับ ตอนนี้ อาหารเย็นของเราครับเมนูชาบู
แซ่บๆกินเบาๆ ไม่ต้องกินเยอะ
นี่คืออาหารของเรานะครับ ตอนนี้อากาศ ดูบรรยากาศรอบๆครับเพื่อนๆ
เย็นมาก
อากาศตอนนี้ลดลงเรื่อยๆนะครับ วิวสวยมาก ทางนู้นเป็นภูกระดึง นะครับ วิวภูกระดึง เดี๋ยวไปชิมชาบูกันนะครับ แม่บ้านครัวแตกของเราก็มาด้วยนะครับ ผักกระต่ายกับคนนี่กินผักอย่างเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ถ้ามันตอบ
บ
ตอนนี้บรรยากาศ เริ่มเย็นเลยนะครับเพื่อนๆ
เพื่อนเริ่มมา
เพื่อนๆก็เริ่มมากัน เต็นท์อยู่ด้านหลังเราลูกกระโจมอยู่ด้านหลังเรานี้เต็มหมดแล้วนะครับ โอ้เมฆในยามพระอาทิตย์ตกดิน เราก๊อกสองนะฮะยังไม่จบนะฮะเพื่อนๆ อันนี้ก๊อกสองหลังจากที่ เรากินไปเรียบร้อย
อันนั้นข้าวเที่ยง
ก๊อกแรกนะฮะ ที่นอนด้านนอกนะครับ อากาศตอนนี้นะครับ20 องศาครับเพื่อน อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ครับเพื่อนๆ เบรคฟาสต์เมนูวันนี้อาหารเช้าจาก ไร่เอมอรภูวิวนะครับ เป็นข้าวต้ม ไข่ต้มแล้วก็ ฮอทดอก กาแฟนะครับ เมื่อคืน 16 องศานะครับเพื่อนๆ ตอนนี้อากาศก็อยู่ที่ประมาณ 17 องศา เพื่อนบ้านเราตื่นหมดแล้วนะ มีบ้านพักนะครับข้างใน เต็นท์โดมนี้ก็2หลัง ของปี 19 พูดพื้นพิตัก มีข้าวต้มนะครับขิง ว้าว
ขิงไข่เจียวต้นหอมพริกไทยแบบ
โห
บดอะ
สุดยอดครับโจ๊กจริงๆนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิว บ้านไร่เอมอรภูวิว โฮมสเตย์นะครับชอบคลิปของเราก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆนะครับ ให้กำลังใจและพวกเราได้นะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ